โอ้โห เรานึกดูถ้าเราติดอยู่ในน้ำนะ
แล้วมีงู
หมายถึงติดในบ้าน
ค่ะ
ออกไปไหนก็ไม่ได้ งูมาอยู่ด้วยที่จะทำยังไง และแน่นอน สัตว์มีพิษหรืออาจจะไม่มีพิษแต่เห็นลักษณะเป็นงูก็ไปแล้ว มีประเด็นซึ่งสตูดิโอโปรเจกต์โพสต์ภาพกับข้อความขอความช่วยเหลือด่วนคนอยู่กับงูไม่ได้ และไม่สามารถออกไปได้เพราะน้ำมันท่วม
เนี่ย
และต้องอยู่กับงู
เราก็จะเห็นว่าตัวมันใหญ่มากเลยนะคะงูเหลือมมันหนีน้ำขึ้นไปอยู่ด้านบนของบ้านใช่ค่ะแล้วในบ้านหลังนี้มีเด็ก
ในบ้านมีเด็กด้วย ในซอยเฉลิมศรีหมู่ 4ที่คลองแห หาดใหญ่ งูนี่
งูมันก็หนีน้ำเหมือนกันค่ะ
หนีน้ำเข้าไปอยู่ด้านบน คือ แล้วถ้าเราติดอยู่
แล้วเรามีเด็ก
เราก็ไปไม่ได้
ค่ะ
งูก็ไปไม่ได้ แต่คนมาอยู่ร่วมกับงูไม่ได้ ต่อมามีการอัปเดตว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยแล้วน้องไบรท์
เนี่ยค่ะ
ลองดูเถอะ ตอนแรกเนี่ย ดูแล้วมันไกลๆมันดำๆนะ
ว่างูอะไรแล้วตัวมันใหญ่มากอะค่ะ
คิดว่าเป็นบองหลานี่ยุ่งเลยจงอาง
สุดท้ายก็คือเจ้าของบ้านบอกงูเหลือมนะคะ
แล้วมันม้วนตัวมันก็เลยดูใหญ่ โอ้โห เรานึกดูถ้าเราติดอยู่ในน้ำนะ
แล้วมีงู
หมายถึงติดในบ้าน
ค่ะ
ออกไปไหนก็ไม่ได้ งูมาอยู่ด้วยที่จะทำยังไง วัวไม่สามารถจะ หลบหนีอุทกภัย ภาพนี้คนโพสต์บอกเหมือนมาขอความช่วยเหลือได้ดูเถอะ แล้วอยากช่วยก็ช่วยไม่ได้เพราะไม่รู้จะช่วยยังไง
เอ็นดูจัง เออเราก็ลำบากว่ะช่วยไม่ได้เลยนี่อยากช่วยนี่
น่าโกนนะว่าโกนไปไหน
ช่วยไม่ได้เหรอฉันก็ลำบากนี่
น่าโกนว่ะ
ฉันก็พาตัวไม่รอดอยู่นี่ ฉันดูจัง ฉันนี่ดูตัวจังว่ะ
ก็ปรากฏว่าพอแจ้งปุ๊บผู้คนบอกช่วยมันเถอะช่วยมันเถอะ คนที่ถ่ายนี่ก็บอกก็ไม่รู้จะช่วยยังไงตัวเองเอาตัวไม่รอดเลย
เอ็นดูจัง เราก็ลำบากว่ะ ช่วยไม่ได้เลยนี่
แต่สุดท้าย
มันลอยไป
อัปเดตว่ามันไปอยู่บนถนนใหญ่ได้แล้ว
ค่ะ มันไปอยู่บนถนนใหญ่ได้แล้วคือเจ้าของโพสต์บอกเหลือแต่คนนี่แหละที่ต้องหาทางเอาตัวเองให้รอด
ช่วยไม่ได้เหรอ ฉันก็ลำบาก
คือคนยังไม่สามารถออกไปที่ถนนใหญ่วัวไปได้แล้ว
ฉันก็พาตัวไม่รอด